อย่างไวเลยของหุ้น STAG ซึ่งเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ มีเงินปันผลนะครับ ก็เรามาดูนะครับ ในโซนนะครับ เราจะไล่ตั้งแต่โซนที่เป็น 78.6 ทำ high นะครับ ก็คือดัน high ที่สูงกว่านั่นแหละนะครับนั่นอยู่ใน time frame week นะครับ แล้วกราฟมันถูกเทขายลงมานะครับ เทขายลงมาที่ 78.6 และดันขึ้นไปใหม่ก็คือราคามันน่าซื้อขึ้นไปนั่นแหละนะครับ จุดที่จะขายนะครับ จุดที่จะขายผมมองไว้ที่ 42 42 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นโซนนะครับ swing high ที่ drop base ลงมานะ ก็คือ drop base drop นั่นเองโซนที่มันเป็น base นั่นแหละนะครับ คือโซนต่อรองราคาเพื่อจะขึ้นต่อเขากำลังเลยว่าจะขึ้นต่อหรือว่าจะลงนั่นเองนะครับ ถ้าลงก็คือมีโซนที่โซนนี้เป็นโซนเทขายใช่ไหม <coughs> พอเทขายเสร็จเนี่ยเขาไม่ดันขึ้นต่อแล้วเขาเทขายต่อนะครับ เทขายต่อจนมาถึง 78.6 นะครับ ดังนั้นเราจะเอาถ้า buy นะครับ เราจะเอาโซนนี้ 42 ไว้เทขายนะครับ ไว้เทขายแล้วเราให้ย่อแล้วก็ดันขึ้นไปใหม่แบบนี้นะครับโซนนี้น่าซื้อมากนะครับเรามาดู day นะ day กราฟย้อนนะครับ ก็คือย้อนลงมานะครับ สามารถใส่ราคา buy ขึ้นไปได้นะครับ โอเคนะ ก็จุดสังเกตตรงนี้ จุดที่มันเป็นแนวตั้งนะครับ แนวตั้งเล็กๆนะครับ แล้วสามารถ impulse ขึ้นไปได้ ซึ่งไปทำลายโซนนี้ได้นะครับ lower high นะครับ ไป break out lower high ได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่มันย้อนมา มันก็เลยเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปติดโซนนะครับ โซนที่เป็น CHoCH ตรงนี้เป็น CHoCH minor นะครับ เป็น CHoCH minor ซึ่งสามารถ impulse ขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ พอ impulse ขึ้นไปเสร็จนะมันก็ต้องย้อนลงมานะครับ ย้อนลงมาที่โซน โซนที่เป็น base นะ rally base และ rally โซนนี้เป็น minor ทั้งหมดเลยนะครับ โซนที่เป็น major อยู่ตรงไหนครับ ที่เป็น major จริงๆที่มันไปต่อคือโซนนี้เลยนะครับ คือโซนนี้เลยนะครับ ดังนั้นเราไม่ไปถึงขนาดนั้น เราแค่ดูพฤติกรรมด้านล่างแค่นี้พอนะครับ แค่เป็น CHoCH minor พอนะครับ ก็คือทำลายโครงสร้างเสร็จแล้วก็ย้อน 61.8 แล้วก็ไปต่อ พอไปต่อเกิดการ BOS นะครับ พอเกิดการ BOS ย้อนลงมานะครับ ก็คือเทขายนั่นแหละนะครับ แต่ยังรักษาราคา buy ไว้อยู่นะครับ ก็คือ BOS ขึ้นไป ดังนั้นเมื่อมีการ BOS ขึ้นเรื่อยๆกราฟมันก็จะย้อนน้อยลงนะครับ ตัวนี้ย้อนที่ 38.2 นะครับผมก็จะไปเจอที่ supply นะครับ supply ที่ 42 นั่นเองนะครับ แล้วก็ย้อนลงมาแบบนี้นะครับ ตัวที่เป็น supply major เลยจะอยู่โซนนี้นะครับ 48 นะครับ ราคาที่ 48 หรือราคากึ่งกลาง 50%นะครับ จะไปต่อหรือจะทำ double top อันนี้ไม่รู้ต้องอ่านกราฟกันเอาเองนะครับ ก็เท่านี้นะ สวัสดีครับ